มานี่เลย
อุ้ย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 เกิดอะไรขึ้นคะ ใครมาคะ
ก็มี
วาย ขา
อันเดียว
เอามาให้ระโบลูก อัญญาระโบให้ระโบ
เดี๋ยวสิ
ระโบเติมก่อนให้ระโบเติมขอระโบได้ไหมมาเติม เอาให้มา ใช่ต้องเติมมันหมดแล้วลูก
ไอโบเด็กขาเขียนเลย ไป ขอทิ้งหน่อย มันจะได้
ชัดแจ๋วเลยค่ะคราวนี้เขาบอก
โอ้ยลืมบอกไปไว้เขา
อย่าจับ
ไว้เขาใส่นี่มาเฉย
ห้ามจับโดนตัวนะโบเลย
รอก่อนค่ะรอก่อน
อัญญา มีคนบอกเบอร์
เธออย่าใช้เน็ตบ้าน
<laughs> แต่ว่าบางคนก็บอกว่าภาพชัดแล้ว
เดี๋ยวนะ ไอมาไม่เล่น
มาหนึ่งบอกว่าส่งดาวใหม่ค่ะ50 ดวง
ชัดแล้วครับชัดแล้วครับชัดแจ๋วแหวว
อะไรคะ
พี่เท
เฮ้ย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 กินไม่ได้ลูกกินไม่ได้ ชาชาชา เธอรักเธอดู
พี่เทมาค่ะพี่เท
พรุ่งนี้ขายลิปไอวาอัญญาใช่ไหมคะทางเพจนี้ใช่แล้วกี่โมงก็ประมาณทุ่มหนึ่งอ่ะ 2 ทุ่มอะไรเงี้ย ทุกคนได้ดูไตเติ้ลใหม่หรือยังครับไตของรายการเรา บีมออย Channel ไตเติ้ลใหม่เรามาแล้วนะไปดูเบื้องหลังได้ใน Beam Oil Channel นะครับ คุณวาลิสบอกว่าให้เจ้าพ่อพับพี100 ดวงนะครับ
ถูกหวยพับพี่เหรอ
ถูกหวยพับพี
มันคือที่ดวงคนนะ
ใช่
คนมันจะถูก
คนจะถูกแหละแต่ว่า ก็แสดงว่าเขามีเขาเรียกอะไรอ่ะ คือลูกเราก็ให้โชคแหละเพราะว่า
แต่มันก็ต้องแบบมีโชคต่อกัน
ใช่ก็มีโชคต่อกัน เรียกว่ามีโชคต่อกัน คุณอุไรเตส่งมา100ดวง